สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม พบกับผมนัทหลานย่าโมนะครับ วันนี้ก็จะ มาอัปเดตเส้นผมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมหลายคนถามกันมาว่าอัปเดตล่าสุดให้ดูนะครับ นี่ครับ ล่าสุดของผมมันร่วงครับผม มันมีช่วงเวลาที่ร่วงนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำยาปลูกผม นีโอแฮร์ ตัวนี้นะครับผม มันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับผมอายุของเส้นผมนะครับ บางครั้ง บางคนก็มีอายุของเส้นผมอยู่ที่ เจ็ด เดือนถึง แปด เดือนนะครับ บางคนก็ หก เดือนประมาณนี้ ผมก็จะอยู่ช่วง หก เดือน เจ็ด เดือนอะไรประมาณนี้ครับ ตั้งแต่เราใช้ มาจนถึง ช่วงที่มันร่วงนะครับ ช่วงที่มันร่วงก็จะอยู่ประมาณ สอง เดือน สาม เดือนนะครับ ช่วงนี้มันจะร่วงเลยช่วง สองสาม เดือน ครับผม เนี่ย เนี่ยช่วงนี้มันร่วงตั้งแต่ปีใหม่มานี่ครับ ตั้งแต่ทัน ก่อนปีใหม่ครับ ช่วงธันวา มกรากุมภานี่ครับ จนถึงมีนาก็ยังร่วงอยู่ครับตอนนี้ ก็ร่วงไปเยอะอยู่ครับ จนบางอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยครับ ดูด้านบนนะครับ บางหมดเลย สำหรับคนที่จะใช้ต้องใช้ต่อเนื่องครับ มันจะมีช่วงเวลา อายุของเส้นผมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำยาเขาจะขายไม่ได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์การใช้น้ำยา นีโอแฮร์ นะครับ ก็ คอมเมนต์หรือว่า แนะนำได้นะครับผม ว่าใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างครับ เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจของคนใหม่ที่กำลังจะ ใช้ตัดสินใจใช้ นีโอแฮร์ ครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมก็มา อัปเดตให้ดูนะครับผม เวลามันร่วงก็ร่วงจริงครับ แต่ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่ใช้ต่อเนื่องมันก็จะไม่ได้ผลนะครับสำหรับคนที่ถามว่าบางครั้ง บางคนถามว่าใช้ขวดสองขวดได้ผลไหม ผมตอบเลยนะครับ ใช้ขวดสองขวดยังไม่ได้ผลนะครับ มันเพิ่งจะเริ่มครับ มันเพิ่งจะเริ่มจะแทงจะงอกขึ้นมานะครับ อย่างน้อยต้องใช้สามขวดครับ ถึงจะเริ่มขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับ ใช้สามขวดสี่ขวดห้าขวด ครับ ถึงจะได้ผลนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มา ตอนมันขึ้นก็มันก็ขึ้นจริงครับผม แต่เวลามันร่วงก็ร่วงจริงครับผม ร่วงแบบโอ้โห เยอะอยู่ครับเนี่ย ร่วงจนถึงประมาณนี้เลยครับ เนี่ย ช่วงเวลามันร่วงก็สาม สองสามเดือนนะครับ ประมาณสามเดือนนะครับ ที่มันร่วงนะ ล่าสุดนี่ ล็อตล่าสุดผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ดีเหมือนล็อตเดิมหรือเปล่านะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ล็อตล่าสุดก็ คอมเมนต์มา แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ เพื่อเป็นความรู้หน่อยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับผม นานๆลงคลิปทีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ